ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้ผมสสวรภพวิริยโรจน์นะครับแล้วก็สสศุภโชตินะครับก็ขอมาแถลงข่าว นะครับจากกรณีที่รัฐบาลนะครับเพิ่งไปลงนามเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มเติม ในโครงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เฟสแรกรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับที่เพิ่งมีการลงนามไปเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับลงนามเพิ่มอีกเจ็ดสัญญา นะครับซึ่งแน่นอนใน ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มเติมที่จะทำให้ค่าไฟพี่น้องประชาชนเนี่ยแพงขึ้นจากอายุสัญญาอีก ยี่สิบห้า ปีต่อจากนี้ไปได้นะครับจึงเป็นที่มาที่ของการแถลงข่าววันนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยืนยันนะครับว่าในสัญญารอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นั้นยังมีการลงนามสัญญาที่ยังไม่ครบนะครับก็ยังเหลือพลังงานลมที่ผมเข้าใจว่ายังเหลือพลังงานลมอีก สิบสาม สัญญาที่ยังไม่ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้า นั่นหมายความว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติยังสามารถที่จะชะลอหรือยกเลิกโครงการนี้ได้ขอเพียงแค่มีการเปลี่ยนแปลงมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพชเนี่ยก่อนลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า เพื่อไม่ให้ค่าไฟของประชาชนต้องแพงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับจึงเป็นที่มาที่ต้องการแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ย ช่วยกันนะครับติดตามแล้วก็เรียกร้องแล้วก็สอบถามไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะประธานเนี่ยครับคณะกพชเนี่ยครับว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรนะครับหรือจะปล่อย ให้เรื่องมันเงียบแล้วก็มีการเดินหน้าลงนามในสัญญา ที่ส่วนที่เหลือเนี่ยต่อไปได้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอทวนนะครับผมใช้คำว่านี่คือมหากาพย์ของขบวนการค่าไฟแพง นะครับที่มีการสอนสานต่อต่อเนื่องกันมาหลายรัฐบาลนะครับก็จะขอ ไล่เรียงทวนไทม์ไลน์ให้พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจตามกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าขบวนการนี้เนี่ยโครงการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับจริงๆมันเริ่มมาจากสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยซ้ำนะครับเป็นโครงการที่เริ่มในปี หกห้า นะครับเพียงแต่ว่า มีการประกาศเอกชนที่ได้รับคัดเลือกนะครับในปีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็มีการทยอยลงนามสัญญา นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา จนถึงเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้แต่ก็ยังลงนามไม่ครบดังนั้นเนี่ยยังมีโอกาส ที่รัฐบาลเนี่ยครับจะมีการทบทวนแล้วก็แก้ไขเพื่อไม่ให้ค่าไฟของเราเนี่ยแพงขึ้นไปอย่างนี้จากสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ผมที่ผมต้องทวนย้ำแบบนี้นะครับเพราะว่า โครงการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้ค่าไฟประชาชนแพงขึ้น เนื่องจากว่ามันเป็นการรับซื้อไฟฟ้า ขนาดใหญ่ ที่ไม่มีการเปิดประมูลแข่งขันราคา นะครับ และเป็นการกำหนดราคาค่าไฟที่รัฐเนี่ยจะไปซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเนี่ยในราคาที่สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ จากการที่ไม่มีประมูลแล้วก็การรับซื้อไฟฟ้าที่ราคาที่สูงเกินนะครับค่าไฟที่จากประเภทพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์ฟาร์มเนี่ยครับ รัฐเนี่ยประกาศจะรับซื้อจากเอกชนเนี่ยที่ สองจุดสอง บาทต่อหน่วย นะครับในสำหรับพลังงานลมเนี่ยก็คือ สามจุดหนึ่ง บาทต่อหน่วย ซึ่งเป็นราคาที่คงที่หมดไม่ว่าจะเป็นโครงการที่มีการจ่ายไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับจะเป็นราคานี้เท่ากันหมด ทั้งทั้งที่โครงการในพลังงานหมุนเวียนนะครับจริงๆแล้วจะมีต้นทุนเนี่ยถูกลงทุกปี นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนต่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับจากการที่ต้นทุนพลังงานหมุนเวียนจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมเนี่ยมันลดลงทุกปี กับราคาที่รัฐประกาศจะรับซื้อเป็นราคาคงที่ไปเลยตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือโครงการที่เกิดขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และไม่เปิดประมูลนะครับส่วนต่างตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ค่าไฟของประชาชนเนี่ยแพงขึ้น เกินกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อเลือกการที่มีการประมูลแข่งขันราคาเพราะปัจจุบันนะครับ ผมว่าในวงการพลังงานก็ทราบดีครับ ทางคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรก็เคยยืนยันนะครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด บาทเท่านั้น นะครับแต่ ราคาที่รัฐประกาศรับซื้อไปเนี่ยคือ สองจุดสอง บาทต่อหน่วย ส่วนต่างตรงนี้ในแต่ละปีนะครับ มันก็มีการคำนวณออกมาครับว่าในสำหรับโครงการ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยเอาเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมที่สามารถคำนวณได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับ มันทำให้ค่าไฟของประชาชนเนี่ยต้องแพงขึ้นปีละ สามพันหกร้อย ล้านบาท ตลอด ปีมันก็หมายถึงค่าไฟของประชาชนที่ต้องจ่ายแพงขึ้นเนี่ย หมื่นเก้าหมื่น ล้านบาทตลอดอายุสัญญา ยี่สิบห้า ปี นี่คือผลลัพธ์ของการที่ไปลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มเติมจากเอกชนและเป็นโครงการที่ไม่มีการประมูลแข่งขันราคานะครับ และแน่นอนครับ นอกจากโครงการนี้ มันก็มีข้อพิรุธทุจริตนโยบายอีกหลายอย่าง นอกจากไม่เปิดประมูลแข่งขันราคา ในการคัดเลือกเอกชนผู้โชคดี ที่จะได้มาทำสัญญาให้กับภาครัฐนั้นก็เป็นกระบวนการที่ไม่โปร่งใสนะครับสาเหตุที่ว่า กระบวนการคัดเลือกเมื่อไม่เปิดประมูลแข่งขันราคาเนี่ยก็จะเป็นการคัดเลือกเอกชนผู้โชคดีรายนั้นเนี่ยจากการให้คะแนนทางเทคนิค แต่ ในโครงการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟส แรกรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยครับ ไม่มีการประกาศหลักเกณฑ์มาว่า คำนวณคะแนนเทคนิคนี้เนี่ยจะให้น้ำหนักจากปัจจัยอะไรบ้าง พูดง่ายก็คือไม่มีการประกาศออกมาล่วงหน้าครับ ว่าคะแนนเทคนิคนี้จะคำนวณจากปัจจัยอะไรน้ำหนักเท่าไหร่บ้าง มันหมายถึงการเปิดช่องให้มีการใช้ดุลพินิจมหาศาล ในการจิ้มเลือกเอกชนรายใดรายหนึ่ง ที่จะได้มาได้ที่ได้โชคดีมาทำสัญญาซื้อขายไฟให้รัฐไปอีก ยี่สิบห้า ปีได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผลลัพธ์ ของกระบวนการที่ไม่โปร่งใสนี้ มันก็เห็นได้ เมื่อมีการประกาศรายชื่อเอกชนผู้โชคดีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งเดือนที่ก่อนเลือกตั้งนะครับและในการประกาศคราวนั้นเนี่ยครับ มีเอกชน รายใหญ่นะครับที่ได้ คัดเลือกสูงที่สุดเนี่ยถึง สองพัน เมกะวัตต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของที่รัฐจะประกาศคัดเลือก และเอกชนรายนั้นยื่นโครงการมา สามสิบห้า โครงการ ได้รับคัดเลือกทั้ง สามสิบห้า โครงการ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่โครงการที่เสนอคัดเลือกเข้ามา ผมคิดว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ช่วยยืนยันครับว่าในกระบวนการคัดเลือกนั้น มันไม่โปร่งใสไม่มีความยุติธรรมอย่างไร จน ศาลปกครองเนี่ยครับ ก็มีคำมีคำพิพากษาออกมาครับ ว่า ในเดือนตุลาคม สองพันหกสิบหก นะครับว่ากระบวนการคัดเลือกไม่โปร่งใสไม่ยุติธรรมและเป็นเหตุให้ประเทศชาติเสียประโยชน์ได้ จากกระบวนการคัดเลือกที่ที่ไม่มีการประกาศคะแนนเทคนิคมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็ล้วนยืนยันถึงแม้ว่า คดีในศาลปกครองทั้งหมดนะครับจะมีทั้งศาลปกครองสูงสุดยกคำร้องทุเลาชั่วคราวไป หรือมีทั้งทั้งที่เอกชนที่เป็นคนฟ้องเนี่ยเขายินดีถอนฟ้องด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขาเอง แต่ผมคิดว่าในกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันก็ยืนยันแล้วครับว่ากระบวนการมันไม่โปร่งใส และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ในระหว่างที่ เอกชนที่ยื่นฟ้องศาลปกครองเนี่ยเป็นเอกชนที่ยื่นในโครงการพลังงานลม แต่กลับไม่มีเอกชนที่ยื่นในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ยื่นฟ้องศาลปกครองเลย เพราะว่ามันมีอีกกระบวนการหนึ่งเกิดขึ้นมา ก็คือการ รับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนเฟสสอง รอบ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ที่มีกำหนดเงื่อนไขพิสดารสองอย่าง ก็คือว่าเอกชนที่ยื่นในโครงการเฟสสองรอบ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ถ้าเป็นเอกชนที่ยื่นในโครงการเฟสแรกรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์จะได้สิทธิ์ล็อกโควต้า ให้สิทธิ์พิจารณาก่อนเพื่อนในเฟสสองนี้ และเงื่อนไขพิจารณาที่สองก็คือแต่จะต้องเป็นเอกชนที่ไม่ยื่นฟ้องหน่วยงานภาครัฐอยู่หรือไม่มีคดีพิพาทกับหน่วยงานภาครัฐอยู่ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ไม่มีเอกชนที่ยื่นโครงการในพลังงานแสงอาทิตย์นั้น ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง จากเงื่อนไขที่เหมือนเป็นการข่มขู่เอกชนหรือปิดปากเอกชน ที่ไม่ได้รับคัดเลือกในโครงการเฟสแรกนะครับที่ให้ชะลอไม่ให้ไม่ให้ตัดสินใจในการยื่นฟ้องศาลปกครองได้ นี่คือข้อพิรุธต่างๆในโครงการเฟสแรกรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ และต่อเนื่องมาในโครงการเฟสสองรอบ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์มันก็ยังมีคงความพิรุธทุจริตนโยบายยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการ เดินหน้าไม่เปิดประมูลแข่งขันราคา ไม่มีการประกาศหลักเกณฑ์คะแนนเทคนิคล่วงหน้า และก็ยังมีการล็อกโควต้า ให้กับเอกชนที่ยื่นในเฟสแรกเนี่ยได้สิทธิพิจารณาก่อนเพื่อนด้วย นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในกระบวนการค่าไฟแพงตรงนี้นะครับและมันยังไม่หมดสิ้นไป ที่เซ็นสัญญาไปแล้ว ก็ต้องหาลู่ทางกันว่าจะมีการแก้ไขสัญญาหรือหาช่องในการเอาผิดทางกฎหมายอย่างไรนะครับทางเราก็เดี๋ยวจะมีการเดินหน้าต่อ แต่สิ่งที่ยัง ไม่เซ็นสัญญาในเรื่องของ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ส่วนที่เหลือก็คือพลังงานลมอีก สิบสาม สัญญา ที่ยังไม่มีการลงนาม นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกปชเนี่ยยังมีอำนาจเต็มในการยกเลิกโครงการได้ และในส่วนของ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เฟสสองนั้นที่ชะลอโครงการไปนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นแค่การชะลอเพื่อให้เรื่องข่าวมันเงียบ ก่อนที่รัฐบาลจะไปลงนามสัญญาเพิ่มเติม ขึ้นมาอีกนะครับจึงเป็นที่มาที่ต้องแถลงข่าววันนี้นะครับส่วนในรายละเอียดเพิ่มเติม ข้อโต้แย้งต่าง ที่ทางฝากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทางรองโฆษกรัฐบาลหรือว่าทางผอ.ผู้อำนวยการสำนักนโยบายแผนและพลังงานแห่งชาติยกขึ้นมานั้นเป็นข้ออ้างอย่างไร เดี๋ยวทางผมก็จะขออนุญาตให้ทางสสศุภโชติได้ชี้แจงเพิ่มเติมต่อไปครับ
ครับ ก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมศุภโชติ ไชยสัจครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนครับก็เมื่อสักครู่นะครับท่านเพื่อนสสของผมครับสสวรภพก็ได้กล่าวสรุปกระบวนการค่าไฟแพงทั้งหมดผ่านการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งสองรอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งได้แก่การรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบแรกครับ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อาร์ อี Big Lot Phase หนึ่งครับแล้วก็รอบที่สองครับ รับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์หรือ อาร์ อี Big Lot Phase สองครับซึ่ง อย่างที่กล่าวไปเลยครับว่าการรับซื้อไฟฟ้าทั้งสองรอบจะส่งผลทำให้ค่าไฟแพงขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นผมเน้นคำนี้นะครับว่าแพงขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นครับ แล้วก็กระบวนการที่ใช้ในการคัดเลือกก็มีปัญหาเป็นกระบวนการที่ส่อทุจริตแล้วก็จะทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์ครับซึ่งผลที่ตามมาก็ชัดเจนครับว่า คนที่ได้สัมปทานไปส่อให้เห็นถึงการผูกขาดในภาคพลังงานครับมีเอกชนไม่กี่รายครับที่ได้สัมปทานเกือบทั้งหมดโรงไฟฟ้าเกือบทั้งหมดไป ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบสองปีที่ผ่านมาครับทางพวกเราพรรคประชาชนครับก็ได้มีการทักท้วง ถึงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาดทั้งสองรอบมาโดยตลอด แต่รัฐบาลสิ่งที่รัฐบาลเลือกทำคือการ เมินเฉยกับสิ่งที่พวกเราทักท้วงไปครับถึงแม้ว่าจะมีการสั่งชะลอการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เฟสสองก็คือ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่รอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันครับ ก็ยังคงปล่อยให้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเรื่อยมาครับจน มาถึงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันที่ สิบเก้า เมษายนครับที่เป็นวันที่ถึงกำหนดโครงการให้โครงการเกือบทั้งหมดครับจะต้องเข้ามาลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับทางภาครัฐ ทางเราก็มองว่าถ้าปล่อยให้มีการเลยวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ไปครับการยกเลิกสัญญาจะทำได้ยากขึ้น แล้วก็จะเป็นเหตุให้ประชาชนเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนค่าไฟ รวมไปถึงผลกระทบที่ผมได้พูดมาทั้งหมดครับ ไปอีกตลอดอายุอายุสัญญา ยี่สิบห้า ปี ซึ่งแน่นอนครับว่าประชาชนเนี่ยมีการตื่นตัวในเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก พี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะรู้ดีครับว่ามีการตั้งคำถามรวมไปถึงข้อสังเกตรวมถึงข้อกังวลด้วยเนี่ยผ่านสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆเป็นจำนวนมากครับแต่สิ่งที่รัฐบาลทำตัวแทนของรัฐบาลได้เข้ามาชี้แจงนะครับ นั้นเป็นข้อชี้แจงที่ไม่ตรงกับคำถามของพี่น้องประชาชน ไม่ตรงกับข้อสงสัยที่ประชาชนกำลังสงสัยอยู่ว่าเราจะรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบนี้ไปเพื่ออะไรกัน พวกผมครับได้รวบรวมคำชี้แจงของทางฝั่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทางรองโฆษกของนายกรัฐมนตรีเองหรือจะเป็นทาง จากผอ.สนพ.หรือสำนักงานแผนนโยบายพลังงานนะครับออกมาเป็นประเด็นใหญ่ๆห้าประเด็นด้วยกันครับ ประเด็นแรกครับเป็นประเด็นเรื่องของราคารับซื้อ ไฟฟ้าจากโครงการทั้งสองรอบนะครับ ในประเด็นนี้ผมขอแบ่งแยกออกเป็นสองประเด็นย่อยครับอย่างแรกเลยคือกระบวนการกำหนดราคารับซื้อ อย่างที่สสวรภพได้พูดไปครับว่าการรับซื้อไฟฟ้าทั้งสองรอบนี้ครับไม่ได้ใช้วิธีที่ปกติที่ เคยทำกันทั่วๆไปคือการเปิดให้มีการประมูลราคารับซื้อเข้ามาครับปกติแล้วครับจะมีการเปิดให้เอกชนที่สนใจที่จะสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยแข่งกันเสนอราคาเข้ามาครับว่าเขาสามารถทำราคาได้ถูกกว่าที่รัฐบาลตั้งเท่าไหร่ อย่างปัจจุบันครับรัฐบาลฟิกไว้เลยอยู่ที่ สองจุดสอง บาทสำหรับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าใช้วิธีแบบปกติครับคือเปิดให้มีการประมูลราคาเนี่ยเอกชนเขาจะแข่งกันเข้ามาว่าเขาสามารถทำต้นทุนได้ถูกกว่า สองจุดสอง บาทลงไปเท่าไหร่ เห็นประโยชน์ตรงนี้ไหมครับว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถได้ค่าไฟที่มัน ต่ำลงได้ อาจจะเป็นโครงการที่ได้ค่าไฟที่ หนึ่งจุดเก้า บาทก็ได้ หนึ่งจุดแปด บาทก็ได้หรือ หนึ่งจุดเจ็ด บาทก็ได้ นะครับอันนี้คือข้อแรกว่ารัฐบาลไม่ได้ใช้กระบวนการที่ควรจะใช้ก็คือการเปิดประมูลราคารับซื้อครับ พูดไปครับคืออัตรารับซื้อไฟฟ้าที่รัฐบาลกำหนดมาเองครับ เป็นอัตรารับซื้อที่เราเน้นย้ำมาตลอดครับว่ามันแพงเกินจริง อย่างที่พูดไปครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ที่ สองจุดสอง บาทพลังงานลมอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง บาทต่อหน่วยแล้วก็อีกโครงการประเภทหนึ่งคือพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ย รับซื้อกันอยู่ที่ สองจุดแปด บาท แน่นอนครับว่าราคาพวกนี้มันเป็นราคาที่ถูกกว่า ราคาขายไฟส่งที่กฟผ.ขายให้กับทางกฟน.แล้วก็กฟผ.อยู่แล้วครับ แต่มันไม่มีตรรกะที่สมเหตุสมผลอะไรเลยครับกับการที่จะยืนยันใช้อัตรารับซื้อนี้สำหรับโครงการที่มีกำหนดจ่ายไฟตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีที่แล้ว ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สิ่งนี้ครับสิ่งที่รัฐบาลทำมันไม่สะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในภาคพลังงานทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับโลกครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าต้นทุนของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเป็นกังหันลมครับมันถูกลงทุกปีครับ การมัดรวมโครงการเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็ให้ใช้อัตรารับซื้อราคาเดียว จะส่งผลให้พี่น้องประชาชนคนไทยครับต้องจ่ายค่าไฟแพงกว่าที่ควรจะเป็นกว่าแสนล้านบาทอย่างที่คุณวรภพได้พูดไปครับ ถ้าผมจะยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้ารัฐบาลพยายามจะดึงดันให้ใช้อัตรา การรับซื้อนี้ก็ควรจะใช้อัตราการรับซื้อนี้แค่ กลุ่มก้อนเล็กๆเท่านั้น ถ้าเราบอกว่าเราต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดทั้งหมด เก้าพัน เมกะวัตต์ ก็คือทั้งสองเฟสรวมกันครับ ห้าพันสองร้อย บวกกับ สามพันหกร้อย เนี่ยก็เกือบ เก้าพัน เมกะวัตต์รัฐบาลสามารถทำได้ง่ายๆครับคือแบ่งออกเป็นรอบย่อยๆรอบละพันเมกะวัตต์เก้ารอบก็ได้ครับแล้วกำหนดอัตรารับซื้อที่มันต่ำลงเรื่อยๆราคารับซื้อที่รัฐบาลได้กำหนดมาครับอาจจะใช้กับรอบแรกหรือรอบถัดมาครับแต่รอบถัดไป รอบที่สามรอบที่สี่ก็ควรจะมีการปรับราคารับซื้อที่มันต่ำลงตามเทรนด์ของโลกได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลครับว่าถ้ารัฐบาลยังยืนยันจะปล่อยให้ใช้ราคารับซื้อเดิมตลอดแปดปีเนี่ย มันหมายความว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้ค่าจะได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดที่มันสูงเกินจริง ส่วนประเด็นที่สองครับเรื่องอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการยกเลิกการเซ็นสัญญา รับซื้อไฟฟ้าจากพลังงาน จากพลังงานหมุนเวียนทั้งสองรอบนะครับ มีข้อถกเถียงกันครับทั้งตัวแทนจากฝั่งรัฐบาล ก็ออกมาชี้แจงว่านายกไม่มีอำนาจในการยกเลิกการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดในรอบนี้ครับ ผมจะไล่เรียงอย่างนี้ครับว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดทั้งสองรอบเป็นมติมาจากกพชครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมติมาจากกพชคือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติจากรัฐบาลในอดีตคือคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พอมีมติออกมาว่าให้มี การรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเพิ่มเติมขึ้นกำหนดในมติก็กำหนดมาซะดิบดีเลยครับว่าให้ใช้วิธีการโดยไม่มีการเปิดประมูลราคาให้ใช้ราคารับซื้อที่เท่าไหร่เนี่ยกกพครับผู้ ผู้ซึ่งเป็นผู้กำกับในภาคพลังงานก็นำมตินี้ไปดำเนินการต่อครับ ก็ทำตามมติของกพชเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรา จะ ยกเลิกการรับซื้อนี้ได้กพชต้องมีมติออกมาหักล้างมติของตัวเองครับ นั่นหมายความว่า ต่อให้จะเปลี่ยนมากี่รัฐบาลครับนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพชเนี่ย ก็ควรจะออกมติออกมาเพื่อหักล้างมติเก่าหรือยกเลิกมติเก่านั่นเองครับ และที่ชัดเจนมากกว่านั้นครับในระเบียบของการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานทั้งสองรอบระบุไว้อย่างชัดเจนครับในข้อที่สามสิบเก้าระบุไว้ว่า รัฐบาลสามารถยกเลิกการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดได้ หากมีมติออกมาจากกพช.ให้ยกเลิก การที่กกพ.ผู้ซึ่งเป็นคนดำเนินการการรับซื้อทุกอย่างเนี่ยปล่อยให้มีการดำเนิน การมาได้ถึงตอนนี้ก็เพราะว่ายังไม่มีคำสั่งใหม่ออกมาจากฝั่งรัฐบาล ถ้ากพชจะถ้ากกพจะไปทำหน้าที่ยกเลิกเอง ก็จะเป็นสิ่งที่กกพเนี่ยทำหน้าที่เกินกว่าเหตุ ถูกต้องไหมครับเพราะตามกฎหมายของพรบกกพก็กำหนดไว้อยู่แล้วว่ากกพต้องทำตามหน้าที่ภายใต้กรอบนโยบายของทางฝั่งรัฐบาลก็คือกพช หรือสิ่งที่หรือกรณีที่เทียบเคียงได้เลยครับคือ แล้วก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลสามารถ กลับมติของตัวเองได้ก็คือมติของกพชภายใต้รัฐบาลของนายกแพทองธารที่มีการสั่งชะลอการลงนามไฟฟ้าการลงนามในสัญญารับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเฟสสอง สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ครับก็น่าจะคลายข้อสงสัยได้แล้วครับว่า นายกหรือรัฐบาลเนี่ยมีอำนาจในการยกเลิกหรือไม่สำหรับการรับซื้อไฟฟ้าที่จะส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนขนาดนี้ ส่วนประเด็นที่สามครับ ตัวแทนของทางฝั่งรัฐบาลนะครับมีการออกมาอ้างว่าไม่สามารถยกเลิกหรือชะลอการรับซื้อไฟฟ้าจากรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์หรือ อาร์ อี Big Lot เฟสหนึ่งได้ ไม่สามารถทำได้ครับเหมือนกับที่ทำไปเมื่อปลายปี ต่อ อาร์ อี Big Lot เฟสสองจำนวน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เพราะว่าอะไรครับรัฐบาลให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่าเพราะว่ามีบางโครงการในรอบ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่ได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปแล้วเรียบร้อยครับ ดังนั้นครับถ้ารัฐบาลไปยกเลิกโครงการที่เหลือที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเนี่ยจะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมกับเอกชนบางกลุ่มครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญา ในเรื่องนี้ครับผมขอตั้งคำถามผ่านพี่สื่อมวลชนย้อนกลับไปที่รัฐบาลอย่างนี้ครับว่า รัฐบาลกำลังทำนโยบายเพื่อใครกันแน่ครับ รัฐบาลกำลังทำนโยบายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน หรือรัฐบาลกำลังทำนโยบายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานที่ได้สัมปทานตรงนี้ไป ที่ได้สัมปทานที่มันเอื้อกำไรให้กับพวกเขา เยอะขนาดนี้ไป ผมว่าสมการนี้เป็นคำตอบปรนัยง่ายๆครับว่ารัฐบาลจะเลือกทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อเอกชนกลุ่มทุนพลังงาน ถัดมาครับในประเด็นข้อที่สี่ครับที่ตัวแทนของรัฐบาลได้ออกมาชี้แจงก็คือการ <coughs> การรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับเป็นกระบวนการที่ทำตามกฎหมายครับ แล้วก็ยังบอกครับว่าถ้าหากไปตรวจพบเจอแล้วว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ย ทำผิดกฎหมายสามารถยกเลิกสัญญาได้ทีหลัง ผมว่าการตอบแบบนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับสำหรับคำว่าการทุจริตเชิงนโยบาย นะครับรัฐบาลควรจะให้ความสำคัญนะครับในประเด็นอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ข้อกฎหมายอย่างเดียว นะครับถ้าเราไปมองถึงความเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคานะครับแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชนเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งสองรอบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น แน่นอนครับว่า กระบวนการที่กล่าวมาทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแม้แต่ข้อเดียวสักข้อเพราะมันเป็นไปตามมติของกปช.เมื่อวันที่หก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำหนดกติกากำหนดราคารับซื้อมานะครับแล้วก็กกพ.ก็เป็นคนทำตาม ไม่มีข้อไหนที่ผิดกฎหมายเลยครับแต่ถ้าถามถึงความเหมาะสมนั้นเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้พูดไป ถ้ารัฐบาลจะดูแค่มุมเดียวแบบนี้นั่นหมายความว่ารัฐบาลกำลังจะปล่อยให้มีการทุจริตเชิงนโยบายเกิดขึ้น ให้การทุจริตนี้ดำเนินต่อไปใช่หรือไม่ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำถามครับที่ฝากพี่ๆสื่อมวลชนกลับไปถามทางรัฐบาลกลับไปถามทางครม.ด้วย ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ห้าครับเป็นประเด็นที่ทางตัวแทนจากฝั่งรัฐบาลออกมาบอกว่า เราต้องซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนเป้าหมายลดคาร์บอนและตอบโจทย์อนาคตพลังงานสะอาดของประเทศ ในประเด็นนี้ครับผมเห็นด้วยนะครับทางพรรคประชาชนก็เห็นด้วยว่าการเพิ่มสัดส่วน การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเป็นสิ่งที่จำเป็นครับจะช่วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ช่วยทำให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมาย ที่เราไปสัญญาไว้กับประชาคมโลกได้ แต่ เราต้องดูครับว่าใครคือคนที่ต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ประชาชนหรือเปล่า ถ้าให้พวกผมมองครับภาคกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มธุรกิจคือกลุ่มที่ต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดก่อนเพราะฉะนั้นครับรัฐบาลควรจะเลือกวิธีที่สามารถเพิ่มไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดได้ แต่เป็นวิธี ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อไฟต้นทุนค่าไฟของพี่น้องประชาชน มันมีอีกหลายวิธีเลยครับที่ รัฐบาลสามารถเลือกใช้แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธุรกิจที่เขาต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดแต่ไม่ส่งกระทบ ไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อค่าไฟ พวกเราครับพรรคประชาชน พูดย้ำมาตลอดครับว่าเสนอให้รัฐบาลใช้วิธีอย่าง direct พี พี เอ หรือการที่ผู้ผลิตไฟสามารถขายไฟให้กับผู้ใช้ไฟโดยตรงโดยไม่ต้องนำต้นทุนมารวมกับค่าไฟของพี่น้องประชาชน เป็นวิธีที่เพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดได้ดีครับ แล้วก็ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดที่ต้องการครับ และสุดท้ายครับประชาชนไม่ต้องจ่ายค่าไฟที่มันแพงขึ้นขนาดนี้ครับ แต่ว่าวิธีดีๆแบบนี้ครับรัฐบาลกลับจำกัดให้ใช้แค่ สองพัน เมกะวัตต์เท่านั้นครับ ถ้ารัฐบาลบอกว่าประเทศต้องการไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเกือบ เก้าพัน เมกะวัตต์ ขยาย โควต้าตรงนี้เพิ่มขึ้นจาก สองพัน ให้เป็น เก้าพัน ครับ รวมไปถึง การจำกัดกลุ่มธุรกิจให้ใช้แค่ Data Center เท่านั้น แต่ว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีแค่กลุ่ม Data Center ครับรัฐบาลก็ควรจะปลดล็อกการจำกัดสิทธิ์ตรงนี้ ออกไปด้วย แล้วก็วิธีที่ผมพูดมานะครับ Direct พี พี เอ รัฐบาลสัญญาว่าจะใช้แต่ปัจจุบันครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเมษายนนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนเอกชนไหนได้ใช้วิธีการ Direct พี พี เอ ในการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเพื่อมาใช้ในกระบวนการผลิตของตัวเอง ผ่านมาสิบเดือนหลังจากที่มีมติในเรื่องนี้ครับถ้ารัฐบาลบอกว่าประเทศต้องการไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดก็ควรจะเร่งรัด ที่จะดำเนินการ Direct พี พี เอ ให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดไม่ใช่เตะยื้อไว้แล้วพยายามเคลียร์ปัญหาเรื่องการทุจริตการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดในรอบนี้ก่อน จากที่ผมพูดมาทั้งหมดห้าข้อครับผมก็ได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะใช้อำนาจที่ตัวเองมีครับแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงใจครับและเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง รวมไปถึงครับออกมาตอบคำถามกับสังคมมีหลายคำถามครับที่รัฐบาลออกมาตอบคำถามแบบไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่โปร่งใสครับมีหลายคำถามครับที่รัฐบาลได้ออกมาตอบแบบไม่ตรงกับคำถาม ชุดคำตอบที่ทางตัวแทนจากฝั่งรัฐบาลใช้ครับก็เป็นชุดคำตอบที่ทางรัฐบาลเนี่ยใช้ตอบพวกผมมาเกือบสองปีแล้ว เพราะฉะนั้นครับการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการอยู่ในขณะนี้ครับรวมไปถึงการยับยั้งการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดทั้งหมดด้วย ขั้นตอนต่อไปครับถ้าถามว่าขั้นตอนต่อไปพรรคประชาชนจะทำอะไรครับ แน่นอนครับอย่างที่สสวรภพได้พูดไปครับยังมีโครงการบางโครงการที่ยังไม่ได้ลงนาม และเราก็ต้องตามกันต่อว่ารัฐบาลจะเอายังไงจะใช้อำนาจที่ตัวเองมีในการหยุดหรือชะลอการเซ็นสัญญาลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโครงการพลังงานลมที่เหลืออยู่หรือไม่ นะครับ รวมไปถึง การติดตามการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน Big Lot เฟสสองจำนวนกว่า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบซึ่ง รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีรพันธ์เป็นประธานคณะการตรวจสอบนะครับซึ่งผลการตรวจสอบจะออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้อ้างอิงจากคำพูดของท่านรัฐมนตรีที่ตอบกระทู้สดผมไปเมื่อก่อนปิดประชุมนะครับ และสุดท้ายครับพวกเราพรรคประชาชนจะดำเนินการตามกฎจะใช้มาตรการทางกฎหมายทุกมาตรการครับเพื่อหยุดยั้งการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ไม่เป็นธรรมทั้งสองรอบครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ